ครับวันนี้จะมาอัปเดตมูซันคิงนะครับ มีดอก ไข่ปลาตาปูนะครับแล้วนะครับ แต่ ยอดก็ ยังเดินอยู่นะครับ ได้มาสองอย่างครับ ได้ทั้ง ดอกได้ทั้ง ยอดใหม่นะครับ อย่างนี้ แจ๋วเลยนะครับดูครับ ช่วงนี้อากาศเย็นมากนะครับ แต่ทุเรียนก็ยังแตกยอดแตกอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับ ปกติถ้าอากาศเย็นทุเรียนเขาก็จะ ยอดจะไม่พัฒนานะครับ แต่อันนี้ก็แตกมาเรื่อยนะครับ ตอนนี้ดอกก็ได้มาแต่ยังไม่ตัดแขนงหมดนะครับ <laughs> ตัดแต่ด้านล่างนะครับ เนี่ยตัด เราตัดแขนงออกนะ เพื่อให้ดอกเขาพัฒนาขึ้นนะครับ นี่ไงครับ ออกมาแล้วยังไงก็ดอกนะครับ เป็นดอกแน่นอนนะครับ แต่บางกิ่งก็กำลังแตกนะครับ เนี่ยแขนงกิ่งนี้ยังไม่ตัดเลยนะครับ ไม่ต้องเอามากนะครับ ดอกนะครับ เพราะว่า เอามากก็ทำให้ โทรมต้นนะครับ เราไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ดอก เอาพอที่จะแขวนลูกนะครับ เพราะว่าทุเรียนเรายังอายุยังน้อยอยู่นะครับ ต้นนี้เอาสัก เนี่ยเห็นไหมดอกนะครับ ดอก เอาดอกง่ายนะครับ ดอกง่าย มูซันคิงนะครับ เนี่ยอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ ออกก่อนหมอนทองนะครับ อยู่ในสวนนะครับ ต้นนี้ออกก่อนหมอนทอง อากาศเย็นแล้วก็ทุเรียนก็จะออกดอกนะครับ เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ เป็นฤดูกาลของ ทุเรียนที่จะออกดอกนะครับ นี่นะครับ ยอดเต็มเลยนะครับเนี่ย ยอดแดงเต็มต้นเลยนะครับ อย่างนี้ก็ดีนะครับ เราก็เลี้ยงไปด้วยกันเลยนะครับ ยอดนะครับ ยังไม่หยุดแทงนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยยัง ใบเพแล้วก็ยังบางกิ่งบางอะไรก็ยังแตกมาใหม่อีกนะครับดูนะครับ ทีนี้ก็หน้าที่ของเราคือต้องเติมอาหาร ให้เขานะครับ ให้เพียงพอนะครับ เพราะว่า ไหนเขาจะเลี้ยงดอกและเลี้ยงใบ ยอดใหม่ใบใหม่นะครับ เนี่ย นะครับ ดีนะครับ แบบนี้ผมชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบแต่ผมชอบนะครับ แดงทั้งต้นนะครับนะ ดอกก็ออกตามต้นเต็มนะครับ ออกมาพร้อมกันนี้ ดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่าย เราเดินน้ำเลยนะครับ วันนี้เราก็จะเปิดน้ำให้นะครับ แต่เราจะให้น้ำ วันเว้นวันหรือ2วันเว้นนะครับ ดูลักษณะว่า น้ำดินเขาแห้งมากเราก็จะให้วันเว้นวันนะครับ ถ้าเกิดดินเขายังไม่แห้ง เราอาจจะให้2วันต่อครั้งหนึ่งนะครับ ดูลักษณะสภาพอากาศเป็นหลักนะครับ ถ้าอากาศร้อนมากก็วันเว้นวันนะครับ แดงเต็มต้นนะครับ ถ้าไล่ลักษณะนี้ดูแลง่ายนะครับสำหรับ สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ ถ้าลักษณะนี้ดีนะครับ ผมชอบนะครับ คนบางคนไม่ชอบนะครับ ว่าได้ยอดใหม่ใบใหม่ ผมชอบนะครับ <laughs> บางคนไม่ชอบนะครับ แต่ผมชอบนะครับ เนี่ยแตกตลอดเลยนะครับ ดูครับ แทงใหม่มาเรื่อยเลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่าระบบ การ พัฒนาของเขายังเป็นปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องระบบรากหาอาหารดีนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ระบบลำเลียงท่ออาหารสู่ลำต้นหรือกิ่งก้านหรือใบเขาก็สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ อย่างนี้เลี้ยงไปด้วยกันครับ แต่ต้องเติมอาหารให้เพียงพออย่างนั้นก็จะมีปัญหา เพราะว่าเขาจะไม่สมบูรณ์ได้ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงยอดใหม่ใบใหม่แล้วก็ทั้งดอกด้วยนะครับ คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับมูซันคิงครับ